Audio Jungle.
ผู้สื่อข่าวเดินทางไปที่บ้านของคุณตาประจักษ์วิวลอายุ 67 ปี และคุณยายพิสมัยวิวลอายุ 62 ปี ที่บ้านเลขที่ 303/2 หมู่ที่ 3 ตำบลซับสมอทอด อำเภอบึงสามพัน จังหวัดเพชรบูรณ์ ซึ่งคุณตาและคุณยายมีลูกด้วยกันทั้งหมด 5 คน ครอบครัวคุณตาเป็นคนยากจน พ่อแม่คุณตาเลยตัดสินใจพาคุณตา เดินทางมาจากอำเภอหล่มสัก มาอยู่ที่อำเภอบึงสามพันเมื่อปี 2508 ครอบครัวคุณตาทำงานทุกอย่าง ดิ้นรนเพื่อให้มีที่ทางทำมาหากิน และได้พบรักกับคุณยายพิสมัย และได้ตกลงสร้างครอบครัวมีลูกด้วยกัน 5 คน ชีวิตเริ่มจากการทำนาทำสวน ปลูกพืชเชิงเดี่ยวผลปรากฏว่าล้มเหลวไม่ประสบผลสำเร็จ คุณตาไม่ยอมแพ้หวนตัวมาทำงานก่อสร้าง เพื่อเลี้ยงครอบครัวส่งลูกๆเรียนหนังสือจุดมาเปลี่ยนชีวิตคุณตา เมื่อลูกสองคนสุดท้ายของคุณตาและคุณยายที่กำลังอยู่ในวัยศึกษาเล่าเรียน คุณตาไม่มีเงินเหลือที่จะส่งเสียลูกทั้งสองให้เรียนต่อได้ คุณตาก็ไม่รู้ที่จะทำยังไงหมดซึ่งหนทางแล้วจริงๆ และวินาทีนั้นคุณตาประจักษ์หันไปเห็นภาพฉายาลักษณ์รัชกาลที่ 9 ที่ติดอยู่ฝาบ้านพร้อมยกมือขึ้นเหนือหัว และพูดว่าลูกหมดปัญญาที่จะส่งลูกเรียนต่อได้แล้ว ลูกขอฝากลูกทั้งสองคนของลูกให้เป็นข้ารับใช้รองพระบาทของพ่อรัชกาลที่ 9 หลังจากนั้นคุณตาได้น้อมนำแนวทางหลักคำสอนของรัชกาลที่ 9 มาเป็นแบบอย่าง ในการดำเนินชีวิตใช้ชีวิตแบบพอเพียงและชีวิตคุณตาคุณยายก็มีความสุข มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นตามลำดับส่วนลูกของคุณตาคุณยายทั้งสองคนปัจจุบันรับราชการทั้งคู่ คุณตาประจักษ์วิวลใช้พื้นที่ 3 ไร่ 2 งาน รวมทั้งพื้นที่บ้าน พูดว่าใช้พื้นที่ทุกส่วนปลูกพืชผักผลไม้เลี้ยงสัตว์เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงปลาเลี้ยงกบแม้กระทั่งเลี้ยงหอยขม โดยเฉพาะไผ่ที่คุณตาปลูกไว้มีเกือบทุกชนิด ทั้งไผ่ไว้กินหน่อ ไผ่ใช้ลำต้น ใช้ทำบันไดทำฝาบ้านทำกระถางต้นไม้และประโยชน์อีกนับไม่ถ้วน ปลูกพืชผักทุกชนิดที่คุณตาคิดว่าต้องกินต้องใช้ในชีวิตประจำวัน ส่วนคุณยายพิสมัยยังบอกอีกว่าอยากจะกินอะไรก็ปลูก เดี๋ยวก็ได้กินตื่นเช้ามามาคุยกับคุณตาว่า วันนี้เราจะทำอะไรกินกันดี ไม่ใช่ตื่นขึ้นมาแล้วพูดว่าตา วันนี้เราจะเอาอะไรกินกัน คุณตาคุณยายไม่ได้รอให้โชคชะตาเข้าข้าง หรือรอให้วาสนามานำพาชีวิตให้ดีขึ้น แต่เลือกที่จะสร้างชีวิตให้พออยู่พอกิน มีคนถามคุณตาทำแบบนี้ได้อะไรทำให้ร่ำรวยได้ไหม คุณตาก็ไม่ได้ท้อที่จะทำและยิ่งทำให้เห็นว่าเศรษฐกิจพอเพียงทำให้เรามีอยู่มีกินมีใช้ ทุกวันนี้ชีวิตของคุณตาคุณยายไม่ได้ร่ำรวยพื้นที่3 ไร่ 2 งาน ไม่มีความว่างเปล่า มีแต่พื้นที่สีเขียวที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยพืชผักผลไม้ ชีวิตมีแต่ความสุขและภูมิใจจากการใช้ชีวิตแบบพอเพียง ปัจจุบันคุณตาประจักษ์วิวลได้นำคำศาสตร์ของรัชกาลที่ 9 มาถ่ายทอดให้กับผู้อื่น เพื่อนำไปพัฒนาความเป็นอยู่ให้ดีขึ้นและได้รับการแต่งตั้ง ให้เป็นปราชญ์ชาวบ้านประจำตำบลซับสมอทอดอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์